เดี๋ยวเรามาดูนะคะเรื่องการใช้พวงมาลัยที่ครูณัฐเกริ่นไปเมื่อต้นคลิปนะคะเวลาเราจะแซงเปลี่ยนเลนหรือว่าจัดทิศทางรถแค่เล็กน้อยเมื่อล้อเราตรงแล้วเราควรจะใช้ท่าทาง fix hand แบบนี้เท่านั้นนะคะเดี๋ยวครูณัฐจะไปด้วยความเร็วต่ำให้ดูก่อนก็คือปล่อยเบรกไปน้อยๆนะคะว่าเป็นยังไงถ้าเราใช้ fix hand มันเสียทิศทางรถมากน้อยแค่ไหนตรงนี้เป็นลานกว้างๆนะคะเป็นลานจอดรถซึ่งตอนนี้ไม่มีรถมาจอดเลยไม่มีใครใช้รถใช้ถนนครูณัฐขออนุญาตขับผิดทิศทางการขับบ้างนะอาจจะมีขับย้อนศรบ้างนะคะแต่ก็ดูเรื่องความปลอดภัยไว้แล้วว่าไม่กระทบการจราจรของรถคันอื่นนะคะหรือว่าการใช้รถใช้ถนนของคนอื่นดังนั้นเหมือนเดิมค่ะไม่ดราม่านะคะก็จะเลือกช่วงเวลาที่คนไม่มาใช้สถานที่กัน เดี๋ยวจะมีเท้าให้ดูด้วยนะว่าตอนแค่ปล่อยเบรกไปทั้งหมดนะคะคุณน่าจะเน้นปล่อยทั้งหมดนะจะไม่เลี้ยงเบรกไว้นะคะแล้วดูว่าการใช้ fix hand เบี่ยงทิศทางพวงมาลัยแค่เล็กน้อย ส่งผลกับทิศทางรถมากน้อยแค่ไหนนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะไปที่เกียร์ D นะหลังจากนั้นมองไกลไปข้างหน้านะคะเดี๋ยวคุณณัฐทำให้ดูตอนนี้คุณณัฐจะปล่อยเบรกทั้งหมดแบบนี้นะคะ เพื่อให้เห็นภาพง่ายขึ้นคุณณัฐจะดึงเท้าออกมาเลย ตอนนี้ไม่ได้ควบคุมอะไรเลยนะที่เท้าไม่ได้เหยียบอะไรนะคะสังเกตดูนะถ้าครูณัฐดึงไปซ้าย ครึ่งพวงมาลัย ทุกคนเห็นทิศทางรถไหมคะ นี่ความเร็ว10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเองนะ แล้วก็ดึงขวามาครึ่งหนึ่งค่ะเท่ากับเมื่อกี้ แล้วค้างไว้อย่างเงี้ย นี่คือทิศทางรถที่เราได้นะคะ เนี่ยแล้วก็ดึงมาอีกครึ่งหนึ่ง นี่ดึงครึ่งหนึ่งค้างไว้เองนะ ไม่ได้หมุนเลยนะคะ อันตรายไหมถ้าเกิดเรา ใช้ความเร็วเยอะแล้วไปดึงพวงมาลัยเยอะนะคะนี่คุณณัฐไปด้วยความเร็วต่ำ10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแค่นั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวขอเลี้ยวตรงนี้ก่อนนะคะแล้วดูว่าถ้าเกิดเราใช้พวงมาลัยแค่เล็กน้อยล่ะ โอเคไหมถ้าเกิดเราจะ ใช้ fix hand นะคะทิศทางรถจะเสียไปเยอะหรือเปล่าเดี๋ยวคุณน่าจะไปอยู่กึ่งกลางลานนี้เหมือนเดิมนะ แล้วก็ไปด้วยความเร็วต่ำเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้นะ ตอนนี้อยู่10กับ2แล้วลองเอียงนิดเดียวเดี๋ยวคุณน่าจะเอียงไปทางซ้ายก่อนแค่นี้ เห็นไหมคะก็จัดรถให้เอียงซ้ายเอียงขวาในเลนที่เราขับได้แล้วเพียงแค่นี้ ถ้ากลับมาตรงมันก็จะเอียงไปตามรถเดี๋ยวมา อีกนิดนึงแค่นี้ เนี่ยค่ะแล้วก็ขับไปตรง เอียงขวาอีกนิดนึงแค่นี้ ถ้าเราจะจัดรถให้อยู่ในเลนตัวเองนะคะใช้พวงมาลัยแค่นี้พอเนี่ยแล้วเดี๋ยวเขากลับมาเองนะคะ เหมือนถ้าเรารู้สึกว่าเขา เอียงซ้ายใช่ไหมสมมติรถมันเอียงซ้ายนี่สมมติก่อนนะรถเอียงซ้ายอยากให้ตรงเนี่ยค่ะเราก็ปรับขวามาแค่นี้พอไม่ต้องดึงมาเยอะ เนี่ยค่ะค่อยๆไป ค่อยๆใช้พวงมาลัยนี่ก็คือความเร็วเรายังไม่เยอะนะใช้การปล่อยเบรกไปทั้งหมดก่อนก็เหมือนเราขับถนนจริงอ่ะบางทีช่วงรถติดก็อาจจะเป็นประมาณนี้นะคะ คราวนี้ดูนะถ้าเราใช้คันเร่งล่ะ ใช้คันเร่งอยู่แล้วเผลอไปหักพวงมาลัยเยอะนะคะเป็นยังไงเดี๋ยวเท้าไป standby ที่เบรกก่อน แล้วเดี๋ยวครูณัฐจะเหยียบคันเร่งแล้วนะคะเดี๋ยวจะใช้ความเร็วประมาณ20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ลองดูนะคะถ้าเราดึงไปซ้ายนะ เป็นไงคะ น่ากลัวไหม นี่ดึงไปซ้ายนะ ลองจินตนาการดูนะตอนที่เราแซงหรือว่าเปลี่ยนเลนกันนะคะหลายคนที่เกือบจะหมุนพวงมาลัยไปเลยอ่ะผลที่ได้มันคืออะไรนะคะ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวดูทางนี้นะคะ เดี๋ยวคุณน่าจะใช้ความเร็วประมาณ20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สมมุติเรา จะเปลี่ยนเลนไปเลนขวา ต้องดึงเยอะกลัวมันไม่เปลี่ยนเลน เป็นไงคะ น่ากลัวไหมถ้าไม่หลบมานี่น่ากลัวมากเลยนะคะหลอนมากเลย โอเคดูวิธีที่อันตรายแล้วก็ไม่ถูกต้องกันไปแล้วนะคะอย่าเรียกว่าวิธีเลยเรียกว่าเป็นตัวอย่างที่ไม่ควรทำนะคะเดี๋ยวมาดูวิธีที่ถูกต้องถ้าเราจะแซงหรือเปลี่ยนเลนกันนะด้วยความเร็วประมาณ20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวคุณณัฐทำให้ดูนะ โอเคเดี๋ยวขอตั้งรถให้ตรงเลนก่อน หลังจากนั้นกดคันเร่งนะคะไปที่ประมาณ20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสมมติคุณณัฐจะเปลี่ยนไปเลนซ้ายนะคะ คุณณัฐพวงมาลัยแค่นี้ เห็นไหมคะไปซ้ายได้เหมือนกันแต่ smooth กว่าไหม Smooth กว่านะคะ ดังนั้นพวงมาลัยตอนที่เราจะแซงหรือเปลี่ยนเลนแล้วรถกำลังมีความเร็วอยู่ อย่าไปดึงมันเยอะค่ะ เบี่ยงเหมือนไม่เบี่ยงเลยครูณัฐชอบบอกนักเรียนอย่างเงี้ยค่ะ ตอนที่ไปสอนนะบอกว่าเราเบี่ยงเหมือนไม่เบี่ยงเลย เวลาเราจะเปลี่ยนเลนหรือจะแซงนะคะ เดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวรอบนี้จะเบี่ยงไปซ้ายดูบ้างนะคะ แบบนี้นะ ใช้ความเร็วมาประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราต้องการเปลี่ยนไปเลนซ้ายใช่ไหมคะ ดึงซ้ายมานิดหนึ่ง นิดเดียวเห็นไหมเราเปลี่ยนเลนได้แล้วนะคะ ดังนั้นก็คือความเร็วนะคะ กับพวงมาลัยนะ ให้เราจำง่ายๆเลยค่ะว่าถ้าเกิดรถความเร็วเยอะนะ รถเรามีความเร็วที่ค่อนข้างเยอะ พวงมาลัยใช้เล็กน้อย รถก็เปลี่ยนทิศทางแล้ว อาจจะใช้แค่นี้ก็ได้ค่ะ ถ้ามาความเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่เดี๋ยวคุณน่าจะมี EP ที่แนะนำให้นะ ว่าความเร็วแค่นี้ควรจะใช้พวงมาลัยมากน้อยแค่ไหน ก็จะมีให้ดูอีกทีหนึ่ง แต่นี่เป็นพื้นฐานเบสิกเลย มาทำภาพให้เห็นกันว่าเป็นยังไง ให้เราบอกกับตัวเองไว้เลยค่ะ ว่าการแซงหรือเปลี่ยนเลน ใช้พวงมาลัยแค่นี้พอ เนี่ยค่ะ แค่นี้ ไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำนะคะ แค่นี้ก็แซงหรือเปลี่ยนเลนได้แล้ว ถึงแม้จะมาด้วยความเร็วแค่ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่ย้ายไปอีกเลนหนึ่ง ไม่ต้องกลัวว่าเราจะแซงเขาไม่ได้ แซงเขาไม่พ้น ถ้าเกิดใช้เยอะขนาดนี้พ้นแน่นอนค่ะ พ้นไปเลนนู้นเลยนะคะ อันนั้นคือเยอะไปอันตราย